เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นวันพระทุกพระของประเทศไทยนะคะทุกวันพระให้คุณนะคะทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ได้ด้วยนะคะข้อแรก ปล่อยสัตว์นะคะข้อแรกปล่อยสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนทำบุญปล่อยสัตว์นะคะถ้าไม่มีเวลาไปวัดคุณเห็นเขาขายนกในกรงคุณก็ซื้อปล่อยคุณเห็นเขาขายปลาคุณก็ซื้อชีวิตเขาคุณเห็นเขากำลังจะฆ่าปลาบนเขียงคุณอาจจะเฮ้ยวันนี้วันพระขอซื้อชีวิต และเอาไปปล่อยตรงไหนก็ได้ที่คุณรู้ว่าปล่อยแล้วเขาจะรอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือสอง ให้คุณไปบริจาคโลงศพนะคะอะไรก็ได้นะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะทุกวันพระ คือไม่จำเป็นต้องทำเอ้ยวันพระ ต้องปล่อยปลาทุกพระหรืออะไรอย่างนี้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งวันนี้พระนี้ปล่อยปลาพระต่อไปอุ้ยไปไหนไม่ได้เลยต้องไปอันนี้เดี๋ยวครูจะบอกนะคะให้คุณเลือกเอาเองนะคะ สองก็คือบริจาคโลงศพบริจาคผ้าห่อศพก็ได้นะคะหรืออะไรก็ได้ทุกคนที่เกี่ยวกับศพไร้ญาตินะคะให้คุณไปทำสมมติว่าคุณไม่ได้ไปวัดคุณก็ไป ทำบุญโลงศพ หรือว่าผ้าห่อศพหรือว่าช่วยค่าน้ำมันนุ่นตะเกียงอะไรที่เกี่ยวกับ เนี่ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะหรือข้อต่อไป นะคะ ให้คุณโอนเงินให้พ่อแม่โอนเงินให้คนที่มีพระคุณกับคุณโอนเงินให้ครูบาอาจารย์ที่เขาให้ชีวิตคุณคือในวันพระอะค่ะคุณทำอะไรก็ได้ที่อานิสงส์แรงๆ ทุกวันพระเพราะวันพระนะคะคุณน่าจะรู้กันหมดทุกคนแล้วล่ะประตูของจิตวิญญาณของดวงวิญญาณกับประตูของมนุษย์โลกอะค่ะมันจะมาตรงกันแบบนี้นะคะประตูมันตรงกัน เวลาประตูบานตายกับบานเป็นบานเป็นคือบานพวกเราบานตายคือจิตเขาเรียกวิญญาณวันพระอะค่ะประตูสองดวงสองบานจะชนกันแบบนี้ก็คือบานตายไอ้บานเป็นคือเราบานตายคือดวงวิญญาณนะคะพอประตูมันตรงกันคุณสามารถทำบุญแล้วสื่อให้ดวงวิญญาณได้ทันทีนะคะถึงไหมไม่ถึงไหมอะไรก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแต่ประตูสองบานจะตรงกันทุกวันพระนะคะทำไมคนที่มีศาลพระภูมิเจ้าที่ต้องไหว้ทุกวันพระต้องมีของกราบของไหว้ทุกวันพระเพราะประตูตรงกันประตูเป็นประตูตายตรงกันคนเป็นทำบุญถึงคนตาย คนเป็นทำบุญถึงวิญญาณนะคะแล้วคุณไม่ต้องไปรู้หรอกว่าท่านได้จริงไหมท่านได้หรือเปล่านะไม่ต้องไปจับอะไรขนาดนั้นนะคะรู้ไว้แค่นี้ก็พอว่าประตูบานเป็นกับบานตายมันตรงกันเวลาเราทำอะไรอะค่ะจะถึงพร้อมแต่ถามว่าถ้าไม่ใช่วันพระทำไม่ได้หรือครูได้ค่ะทุกคนได้ทุกวันแต่อันนี้ครูแค่บอกวิธีแก้ไงเข้าใจนะคะวิธีแก้ดวงจะได้ไม่ต้องวิ่งไปทำอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเวลาจริงๆฟังไว้นะบุญไม่จำเป็นต้องไปทำที่วัดอย่างที่ครูบอกบุญไม่จำเป็นต้องวิ่งไปทำที่ นู่นนี่นั่นเสียค่าน้ำมันน้ำมันแพงเหรอครู ทุกคนคะมือถือเรามีเราโอนเงินเป็น โอนเงินไปให้พ่อแม่เรา100ก็ได้นะคะวันพระอ่ะแม่โอนตังค์ให้100นะเผื่ออยากทำบุญแกจะเอาไปกินเหล้าขาวหรือแกจะเอาไปซื้อหวยก็เรื่องของแกแต่เวลาเราให้เราต้องบอกว่าแม่ โอนเงินให้100นะโทรไปแล้วก็โอนเงินให้พ่อแม่ใครที่ไม่มีพ่อแม่คุณอาจจะโอนเงินไปทำ ช่วยวัดสร้างห้องน้ำคุณเห็นเฮ้ยอันนี้สมมติว่าคุณไม่มีพ่อแม่แล้วแต่คุณมีคุณตาคุณยายมีคนที่คุณนับถือมีครูบาอาจารย์ที่คุณอยากร่วมบุญด้วยให้คุณโอนเงินเอาง่ายสุดสำหรับคนที่มีงานประจำแต่ไม่ใช่ว่าโอ๊ยทุกพระฉันจะโอนเงินโอนเงินโอนเงินนะคะถ้ามีเวลาเป็นวันหยุดหรือว่าคุณไปได้ให้คุณเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งวนไปนะคะอ่ะคุณอาจจะไปบริจาคโลงศพสัก50 บาท100 บาทก็ได้นะพระหนึ่งอย่างเงี้ยหรือ20 บาทก็ได้นะคะหรือ20 บาทก็ได้ไม่มีน้อยมากนะทุกคนการทำบุญอย่าอายอุ้ยน้อยไปไหม20อย่าอายค่ะถ้าเรามีเท่าไหร่ จงทำตัวเป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะก็เท่าไหร่เท่านั้นแหละนะคะตามที่เราอันนี้ปล่อยสัตว์เหมือนกันก็เริ่มจากแบบซื้อปลาปล่อยสักตัวหนึ่ง2ตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะอย่าไป ต้องเงินเท่านั้นเงินต้องมีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเงินมีมากเองนะเดี๋ยวเงินจะหลั่งไหลมามากมายเอง